นี่ครับเป็นเป็นพวงเลยนะแล้วหมุนดูก็โอเคมากเลยนะครับคือตอนนี้ลำไยนะฤดูกาลนี้มันเป็นลำไยหน้าแล้งเก็บวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพิยุทธ์สามกุมภา
ใช่ฮะ
ลำไยอายุ ผมสวนของลุงเล็กนะฮะอยู่ที่ไหนพี่ยุทธ
อยู่ที่วังสมบูรณ์ครับ
วังสมบูรณ์นะครับพี่ยุทธก็ดูแลให้คำปรึกษามาแปลงนี้คือเริ่มต้นกันตั้งแต่ทำดอกเลย ใช่นะครับทำดอกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำดอกสู่สารทางใบสี่ครั้ง
ทำไปสี่ถัง
แล้วก็บำรุงจนต่อเนื่องเลย
ฮะ
ส่วนแปลงนี้แกแกฉีดครั้งละกี่ถังอะพี่
ตอนทำสารทำสารสิบสองถังฮะ
ทำถังที่สองถังแต่บำรุงก็ประมาณ
บำรุงก็เก้าถังสิบถัง
อ๋อเก้าถังสิบถัง
แปดถังเก้าถังสิบถังฮะ
ถังสองร้อยลิตรเหรอพี่
ถังพันลิตรครับ
<laughs> ป่ะ
ลำไยในแปลงนี้มันจะเป็น แปลงพันต้นแล้วแกตัดออก
โหพี่ยุทธ ผมว่าอันนี้ลำไยหน้าแรงนะเนี่ย นี่โหเป็นปั้นดีจังเลยเนาะ เป็นปั้นเป็นปั้นดีจังเลยนะดูพวกนี้ดิเดี๋ยวลงได้ไหม
ได้โลไหมครับโลกว่าไหม
โอ้โห โอ้โหนี่ฮะนี่ครับเป็นเป็นพวงเลยนะแล้วหมุนดูก็โอเคมากเลยนะครับคือตอนนี้ลำไยนะฤดูกาลนี้มันเป็นลำไยหน้าแล้งเก็บวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพิยุทธ์สามกุมภา
ใช่ฮะ
ลำไยอายุกี่วันกี่เดือนพี่
แปลงนี้วันที่ วันที่วันที่วันวันที่สิบครับสิบ
ก็หกเดือนกี่วัน
สิบกรกฎาคม
หกเดือนกี่วันเนี่ย
หกเดือนก็อีก
สิบเจ็ดวัน
ยี่สิบกว่าวัน
ใช่ครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสามวัน
นะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับก็ผมว่ามันไซส์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใหญ่เท่ากับลำไยหน้าฝนนะ
ครับ
พิยุทธ ผมว่านี่มันก็คือเบอร์เบอร์ที่เอาง่ายๆเลยว่า ไม่ได้เล็กเลย
ครับ
ใช่เป็นเบอร์ที่ไซส์ลงตะกร้าได้เลยแต่ยอมรับเรื่องสี สีสวยเนาะสีสวยอันนี้พี่ยุทธก็เดินเดินยาเชื้อรา ดูมาร์กเดินอะไรตามระยะที่เราใช้กันอยู่แล้ว
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ครับ
ดูมาร์กเป็นตัวหลักเลยครับ
ครับสีมันธรรมชาติเนาะ
ฮะ
ซึ่งปกติฤดูกาลนี้ที่เจอปัญหาตอนนี้คือหนึ่งไม่โตเนาะที่ผมเห็นนะสองมันจะแดง ใช่บางทีขึ้นหัวลิงด้วยนะ
ครับ
ใช่ลำไยขึ้นหัวลิงกันเยอะปีนี้ครับ
ครับ
แต่แปลงนี้ก็ถามว่าพูดกันตรงๆเลยไม่น่ามี ใช่ไม่น่ามีใช่ครับมันก็ ที่ดูแล้วเดี๋ยวไปดูกลุ่มอื่นกันต่อนะครับต้นมันใหญ่ไงครับเพราะต้นมันใหญ่เนี่ยมันจะมีกองที่ตรงนี้ไม่ไม่ได้เยอะเพราะเขาต้องทยอยเก็บไปใช่ไหมพี่ใช่ใช่ก็ทยอยเก็บไป
ใช่ฮะ
ไป ดูตรงนี้ช่างเลยพี่ยุทธ นี่ครับ นี่ก็กำลังชั่งตะกร้าอยู่ สีสีสวยดีนะ ครับ
สวยไหมฮะ
สีสวยฮะนะฮะ โหสีเนียนตาจริงๆดูมา
ดูมาร์กนะครับเนี่ย
สุด
ไม่มีแดดนะ
สูตรสุดท้ายอะไรพี่
นะครับ
ก่อนเก็บ
สุดสุดท้ายเหรอครับ
ใช่
ปุ๋ยหรือว่า
ปุ๋ยบำรุงสูตรบำรุงที่ฉีดเนี่ย
ปุ๋ยบำรุงสูตรฉีดก็ ที่ผม
จำได้ไหม
เอ่อสิบห้าเสมอ
ครับ
บวกสิบสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดนะครับสิบห้าสามตัว
อ่าอ่า ใช่ครับ
หนึ่งกิโลแล้วก็สิบห้าสิบสองเจ็ดหนึ่งกิโล
อ่าแล้วก็โบโลแคลเกตวอล
แล้วก็เน้นโบโลแคลเกตบอลครับ
ครับคือผมกำลังจะบอกว่าแปลงนี้ไม่ได้ฉีดหกยี่สิบ เพราะว่าอากาศมันร้อนมันแรงนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉีดยี่สิบเลยเพราะว่า เราจะเดินปุ๋ยสุดท้ายกับในช่วงที่อากาศแรงไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนมันแรงเนี่ยมันจะทำให้ลำไยอ่ะพัฒนาช้าแต่ถ้าเกิดเราไปฉีดสิบห้า
อืม
สองสิบเจ็ดกับสิบห้าเสมอมันจะโตกว่า
อืม
ใช่ซึ่งสูตรพวกนี้ มันจะย้อนแย้งกับความรู้สึก
ครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ยสูตรสุดท้ายมันต้องเร่งใช่ไหมพี่ใช่มันต้องเร่งเฮ้ยเร่งอย่างงู้นเร่งอย่างงู้นแต่เอาจริงๆแล้วถ้าเราใช้สูตรนี้กลับโตกว่า
ใช่ฮะใช่ฮะ ครับ
ใช่มันก็เป็นสาเหตุแต่ก่อนที่จะมีสูตรนี้ได้นะครับเราก็มีการทดลองการใช้มาแล้วก็มีส่วนที่ใช้ผลผลิตสูตรนี้มาหลายปีแล้วใช่แล้วก็กว่าจะได้สูตรนี้มาเรากับพิยุทธก็วางแผนร่วมกันพิยุทธก็เที่ยวมาดูมาใช่มาดูแล้วก็คล้ายๆปรึกษากันว่าสูตรนี้แหละเหมาะสมแล้วก็เลยจัดสูตรนี้มานะครับไปดูต่อครับ
ครับ พวงสิ
ลำไยลุงต้นมันเยอะครับมันจะใกล้ๆกันหมดเลยแหละน้ำหนักน่าจะได้เยอะพอสมควรแต่สิ่งที่เห็นคือมันเป็นพวงเป็นปั้นเป็นปั้นเลยครับเป็นเป็นช่อใครช่อมันเลยนะครับแล้วก็ดูแลได้ดีมากเลย
บอกด้วยวันนี้แสงน้อย
วันนี้แสงน้อยครับสีลำไยอาจจะไม่นวลตาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแสงมันถือว่าน้อยมากตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงแล้วยังไม่มีแดดเลย
ลุ้นไม่ให้ฝนตก
ใช่ครับ นี่เป็นปั้นเลยแต่น้ำหนักดีนะลูกลูกมันจะไม่ได้โบ้มากแต่น้ำหนักดีครับน้ำหนักได้ นะครับ
ลูกเสมอดีไหมฮะ
จ้ะลูกเสมอ
พิยุทธเดี๋ยวให้พิยุทธสรุปสูตรดีกว่าครับว่าพิยุทธเริ่มต้นกับแปลงนี้ยังไงบ้างขั้นตอนในการทำตั้งแต่เริ่มต้นคร่าวๆสักประมาณไม่เกินสามชั่วโมงเนาะ
ไม่เกินสามชั่วโมงได้ครับ
<laughs>
<laughs> ทั้งวันเลยก็ได้ฮะ
ประมาณอภิยุทธเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่มาเนี่ยอ่ะแปลงนี้ทำอะไรก่อนตั้งแต่แรกเลยเริ่มต้นเลยอ่ะ
ที่ผมเข้ามาดูใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เข้ามาส่งเสริมเลย
เอ่อ มีได้สะสมหนึ่งหนึ่งเที่ยวครับ
สะสมหนึ่งเที่ยวพอจำได้ไหมสะสมอะไร
ครับ ก็สามห้าสิบสามสิบเจ็ด
อ๋อแปลงนี้เลือกใช้สามห้าสิบสามสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ใช่ส่วนโบโลแคลเทอร์โบก็ใส่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับใส่อยู่แล้วแล้วทางดินทันไหมทันได้หว่านอะไรไหม
ทางดินเหรอฮะทางดินก็
ให้หว่านเทอร์โบแม็กไหมแปลงนี้ได้หว่านไหม
ไม่ทันครับไม่ทันไม่ทัน
เอาไม่ทันครับเพราะว่ามันเข้ามาแป๊บเดียวใช่ไหมได้ข่าวว่า
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็แปลงนี้โจทย์หลักคือลุงเขาแต่งค่อนข้างเปิดกระโดงกลางไว้
ใช่ครับ
เปิดกระโดงกลางมันจะโป่งๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำสาร
หลังจากนั้นก็ทำสารทาง
ทำสารสี่รอบ
สี่รอบทางใบสี่รอบ
ใช่ก็ คร่าวๆเลยแปลงนี้ช่วงนั้นฝนตกไหม จำได้ไหม
กรกฎาตกสิครับ
ตกนะฮะโอ้โห
ตกครับ ก็คือแล้วจำนวนถังเขาเยอะลุงต้องต้องหาจังหวะฉีด
ครับ อืม
แล้วก็ทีมงานต้องแบบเต็มที่ครับ
จำนวนถังคือหมายความว่าแต่ละรอบมันประมาณสิบกว่าถัง
สิบกว่าถังครับ
ใช่ครับมันก็เลยจังหวะให้ฉีดให้ได้ผมอยากเลยจะบอกพิยุทธค่อนข้างปรับ
ต้องหาจังหวะ ใช่
ใช่ไหมใช้วิธีปรับ
ใช่ครับ
ปรับแต่ละรอบเลยแหละบางทีแต่ละรอบไม่เบื่อนกันเลยดิ
ใช่ฮะใช่
ต้องปรับเพราะว่าอากาศมันต่างกันใช่ไหมพี่
การมันต่างกันช่วงนั้นก็ฝนมันจะตกหนักนะครับ
ครับพิยุทธก็เลยต้องปรับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะใช้เนี่ยเขตวังสมบูรณ์แม่นงแม่น้ำพี่ยุทธเนี่ยเซียนสุดละในเขตเนี้ยค่อนข้างที่จะรู้ว่าน่าจะปรับไปอะไรเพราะพี่ยุทธก็อยู่เขตนี้ด้วย
ครับ
ใช่ครับสอบถามมาได้เลยที่พี่ยุทธนะครับส่วนเปิดตาดอกก็เปิดปกติเลยไหม ทำสารเสร็จแล้วสมมติ
ก็เปิดปกติครับก็
สี่พันสองสิบเจ็ด
สูตร ประมาณใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เจอมิเนตอะไรไปปกติ แปลงนี้ได้ใช้หกยี่สิบไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้หกยี่สิบเลยนะครับ
จะมีสาม
สามารถที่สามสิบเจ็ดใช่
อาจจะเปลี่ยนจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ว่าที่ว่าฝนมันฝนมันเยอะผมเลยปรับเป็นสามใช่ฮะใช่ฮะ
ฝนมันเยอะ ก็เลยเอาสามมาใช้ อ๋อมาแทนสิบพันสามสิบเจ็ดแทนหกยี่สิบ
ครับ ครับบางครั้งผมก็เอาบวกหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับเพราะฉะนั้น อ่า
สิบ
ห้าสองสิบเจ็ดครับ
สิบโลหนึ่ง สามโลหนึ่งประมาณนี้ครับ
ครับมาใช้เพราะว่าฝนมันตก
ใช่ครับ
คือง่ายๆเลยดูอาการ
ฮะ
ดูอาการเนาะ ทีนี้เรื่องดอกแล้วจบแล้วพิยุทธก็เลยจะถามพิยุทธอีกนิดนึงว่าพิยุทธวาง step ยังไงกับการบำรุงแปลงนี้พี่ สามระยะอ่ะสร้างเปลือกสร้างเนื้อก่อนเก็บอ่ะ สามระยะ
ระยะ
สร้างเปลือก
สร้างเปลือกก็คือระยะไอ
ครับ เพิ่งติดเม็ดอ่ะอ่า
เม็ดถั่วเขียวประมาณนะฮะ
ใช่พี่พิยุทธทำไง
ปุ๋ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช้อะไรมั่งคร่าวๆอ่า
ก็ สิบห้าเสมอหนึ่งกิโล
ครับ
แมกนีเซียหนึ่งกิโล
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ท็อปเอ็นหนึ่งลิตร
อ๋อครับ
โบโลแคนก็สามขีด
ครับ
แล้วก็ ถ้ามีพื้นที่แฉะผมก็จะเติมเกล็ดบอไปช่วยด้วยครับ
ครับอ๋อเกตโบมาช่วยด้วยนะครับมาช่วยด้วย
ครับ แล้วก็ซิงค์ซิงค์ซิงค์ไม่ได้ใช้ฮะ
ครับก็ยาวสุดนี้ยาวเลยไหม
ใช่ครับ
ทุกๆกี่วันพี่
ทุกทุก
พ่น
สิบสิบวันถึงสิบห้าวันครับอยู่ที่ว่าอาการ
ครับอ๋อ
ผมจะดูเรื่องศัตรูศัตรูด้วยครับ
ศัตรูพืชเป็นหลัก
ศัตรูพืชเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่
ศัตรูพืชมาถึงเพี้ยหนอนอะไรพวกนี้ครับใช่ก็จะประมาณนี้ก็ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าเม็ดจะดำสนิท
ใช่ฮะใช่ฮะ
ลากไปเรื่อยๆ
ใช่ฮะ
ก็เหมือนที่เรารู้กันก็คือก็คือต้องต้องไอ้นี่เนาะ ต้อง ปรับโดสขึ้น
ปรับโดสขึ้นครับ
ใช่ปรับโดสขึ้นเรื่อยๆอ๋อ มันก็เหมือนมันก็ไม่ยากนะจริงๆก็ไม่ได้ยากมากนะ
ก็ไม่ได้ยากครับ
ลุงลุงเจ้าของสวนก็ มีหน้าที่ก็ให้พิยุทธดูแลจัดปุ๋ยแค่นั้น
ใช่ใช่ครับ
เขาก็ได้ผลผลิตแบบนี้
ฮะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เป็นสูตรสร้างเนื้อใช่ไหมพี่
สูตรสร้างเนื้อครับ
โอ้นี่ ดูพี่ต้องถอยหลังมาดูดิ เป็นปั้นจริงๆ สูตรสร้างเนื้อก็ปกติสร้างเนื้อก็จะใช้อะไรพี่สร้างเนื้อละ
สร้างเนื้อเหรอครับผมก็ใช้สิบห้าเสมอสองโลครับสองกิโล
ครับ ครับ ใช่ อ๋อใช้ที่บ้านเสมอสองโล
ใช่ครับ
ก็ใช้เหมือนปูดสูตรเหมือนเดิมอยู่แต่ก็
แต่เพิ่มเพิ่มโดส
เพิ่มโดสแล้วก็เปลี่ยนท็อปเอ็นออกใช่ไหม
ใช่ครับเอาผักทับเอ็นออกแบคทีเรียออกแล้วเราก็มาเติมโบโลแคล
ครับ มาใส่
กับเพิ่มโบโลแคลขึ้นเป็นครึ่งกิโล
เพิ่มโมเลกุลขึ้น ทำไมถึงเพิ่ม
เพราะว่า ลำไยของลุงแกก็ค่อนข้างจะดกแล้วก็ในพวงจะเยอะฮะ
อ๋อ คือเป็นพวงเยอะแบบมันประมาณว่าเป็นร้อยลูกบางพวง
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยเหมือนเหมือนพูดตรงๆเลยนะเหมือนไม่ได้แต่งนะอันนี้ก็ยังไม่ได้ออกเลยแต่งบ้างไม่แต่งบ้างเลยนะนุ่นนะ
ฮะแกจะแกแกต้องการไว้เยอะครับเราก็ต้องตาม
ใช่ ครับ ตามใจ
เราก็ต้องตามใจแก
ใช่เหมือนว่าลูกค้าอยากไว้เยอะ
ฮะ
เราก็ต้องดีไซน์ปุ๋ยให้เข้ากับลูกค้าด้วยเพราะว่าหนึ่งถ้าทำลำไยแล้วเอาไว้น้อยเราจะเอากำไรมาจากไหนอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดไปเรื่อยๆก็ มันก็เหมือนง่ายเนาะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ใช่ครับมันงานแล้วทางดินก็หว่านอะไรครับ
ทางดินก็สุดเสมอฮะ
เสมอไปเรื่อย
รอบแรกก็มี สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับ เสมอ
ๆอ๋อ
เสมอ สิบห้า หรือ สิบหก เสมอนะฮะ
ครับ อืมสวยงามสวยงาม โอ้ในพวงนี่เป็นปั้นเลยพี่ยุทธ นี่ดูดิพี่ยุทธ
ครับ
เหลืองเหลืองไม่น่าเชื่อว่ามันคือลำไย ฤดูกาลของหน้าแล้ง
ใช่ฮะ
วันนี้วันที่
วันที่สามกุมภา
สามสามกุมภาครับ
สามกุมภาพันธ์
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นลำไยเดือนกุมภาที่มีอากาศแล้งและร้อนขนาดนี้ นะครับเจ้าของสวนมาแล้วครับ ลุงเล็กๆสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้าที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับสวยงามจริงๆนะพี่ยุทธ สีเหลืองสวยงามนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับแล้วก็ของลุงก็ยังมีอีกแปลงหนึ่งใช่ไหม
ฮะ มีครับมี
ที่จะเก็บอีกประมาณเดือนหน้า อีกสองเดือน
สามสิบเอ็ดสิงหาครับ
อ่ารุ่นสามสิบเอ็ดสิงหามีอีกแปลงหนึ่งนะครับ
เก็บประมาณหนึ่งเมษามั้งฮะ
ครับหนึ่งเมษา
พารวย
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันอีกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศดีๆที่สวนลุงเล็กที่
ฮะ
อำเภออะไรพี่
วังสมบูรณ์ครับ
วังสมบูรณ์นะครับจังหวัดสระแก้ว ผมชาตรีกับพี่ยุทธ โครงการสองนะฮะ
ครับผมยุทธโครงการสองครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยหนัก